สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำการต่อใช้งาน บอร์ดแอมป์จิ๋วกับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเข้ากับเพลทนะครับก่อนที่เราจะประกอบลงตู้ทำเป็นลำโพงบลูทูธนะฮะ
ผมจะแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะในการต่อประกอบเพลทแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะก็จะเป็นบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับ ZK-502MT นะฮะ ตัวนี้พอดีผม โมคาปาไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเพลทนะฮะที่ผมสั่งมานะครับ นี่นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ main ปิดเปิดนะฮะตัวนี้จะเป็นสวิตช์เช็คแบตนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เป็น AUX นะฮะ บอร์ดเช็คแบตนะครับตัวนี้จะเป็น LED แสดงสถานะ ของแบตนะครับแจ็ค DC ชาร์จนะฮะตัวนี้เพจนี้นะครับจะใช้แจ็คตัวนี้นะฮะถึงจะใส่ได้นะครับ ตัวนี้จะใหญ่ไปหน่อยนะฮะก็ต้องขยายรูนะครับถ้าจะใช้เพจนี้นะฮะ ต้องขยายรูแต่ว่าคลิปนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบต 18650 12.6 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์อนะฮะตัวนี้ ไปก็ดูวงจรนะครับ แล้วก็วิธีการต่อนะฮะ
วงจรนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ภาคจ่ายไฟนะครับเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับสายดำนะฮะต่อมาเข้ากับบอร์ดเช็คแบตนะฮะสายสีแดงก็จะผ่านสวิตช์เช็คแบตก่อนแล้วก็เข้าตรงที่ขั้วบวกของบอร์ดเช็คแบตนะครับ แล้วก็ขนานกันนะครับไฟเลี้ยงออกมาที่แจ็ค DC ชาร์จนะฮะ และก็ตัดต่อนะครับ ไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับที่สายสีแดงคือสายบวกนะครับเป็นสวิตช์ main on off นะครับสายสีดำก็ที่ออกจากแจ็คชาร์จนะฮะก็จะไปเลี้ยงกับ ZK-502MT เลยนะครับ และก็ลำโพงก็ต่อเข้าที่จุดลำโพงซ้ายขวาได้เลยนะครับและก็สายสัญญาณ 3.5 มิลเราก็เสียบเข้าที่จุดแจ็ค AUX in ของบอร์ดเลยนะฮะ
ขั้นตอนแรกก็ผมจะต่อ บอร์ดวัดโวลต์นะครับวัดแบตนะฮะ เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ก็ขั้วลบก่อนนะฮะขั้วลบจะต่อตรงไปเลยนะครับเราจะตัดต่อเป็นสวิตช์ เช็คนะฮะ นี่ก็จะต่อ ขั้วลบก่อนนะครับสายสีดำเป็นลบนะครับเข้าที่ขั้วลบของบอร์ดนะฮะ
ครับเสร็จแล้วนะฮะต่อไปก็จะต่อสายสีแดงออกมานะครับ เราจะนำสายสีแดงไปผ่านสวิตช์เช็คแบตนะครับ ตรงสวิตช์จะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะฮะนี่นะครับการทำงานก็จะกดติดปล่อยดับนะฮะ
ต่อไปก็ทำการต่อแจ็ค DC ชาร์จตัวเมียนะฮะ ถ้าเป็นแจ็คตัวนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับขาสั้นก็จะเป็นบวกนะครับแล้วก็ขายาวก็จะเป็น ขั้วลบนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่เข้าไปในเพลทก่อนนะฮะ แจ็ค DC ตัวนี้จะมีน็อตตัวเมียขันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะยิงกาวไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการต่อสายนะฮะ นี่นะครับตัวนี้คือขั้วลบนะครับ แล้วก็นี่คือขั้วบวกนะครับ ใส่สายสีแดงสีดำให้ชัดเจนนะฮะ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับเวลาเราใส่เข้าไปจะได้ไม่ได้แตะกันช็อตกันนะครับแล้วก็ ต่อ main switch นะฮะ ผมก็จะทำการประกอบตัว main switch เข้าไปในเพลทเลยนะฮะแล้วก็จะขันน็อต แล้วก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับค่อยมาตัดต่อ สายขั้วบวกของวงจรนะครับก็ขันน็อตให้แน่นนะฮะ นี่นะครับ สายสีแดงคือสายบวกที่มาจากแบตนะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเราก็จะต่อไปเข้ากับตัวแอมป์จิ๋วบลูทูธเลยนะครับ นี่นะฮะก็ทำการต่อนะครับ ที่ขนานออกมาจากจุดชาร์จนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะต่อเข้ากับแจ็คนะฮะแจ็ค DC ตัวผู้นะครับนี่นะฮะ ก็จะได้ไฟบวกไฟลบนะครับส่วนตัววัดโวลต์ก็ต้องดัดสักหน่อยนะฮะสำหรับ ชุดนี้นะครับเพราะว่าสวิตช์ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ ผมก็ดัดเอานะครับแต่ว่าก็ใส่ได้พอดีนะครับ ครับประกอบบอร์ดวัดโวลต์เสร็จแล้วนะฮะก็จะติดตั้งตัวสวิตช์เช็คแบตนะครับนี่นะฮะ ประกอบเสร็จขันน็อตเสร็จก็ยิงกาวตัว LED ซะหน่อยนะฮะเวลาประกอบจริงเราต้องยิงดีๆนะฮะเดี๋ยวลมจะรั่วนะครับ ต่อไปก็นำแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะมาประกอบเข้านะครับตัวนี้จะเป็นบอร์ด ZK502MT นะฮะ ก็ขันน็อตออกนะครับคลายน็อตออกแล้วก็มาประกอบเข้าขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ใส่แหวนขันน็อตดีๆนะฮะ ก็ใช้ประแจนะครับล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแจ็ค AUX in นะฮะก็จะทำการ เสียบแล้วก็ติดตั้งนะครับนี่นะฮะเราเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็มาติดตั้งเข้ากับเพลทนะฮะก็ขันน็อตนะครับจะมีน็อตด้วยนะฮะ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะฮะก็ใส่ปุ่มให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะกดเช็คแบตแล้วก็ต่อไฟนะครับนี่นะฮะต่อไฟเลี้ยงนะครับ สำหรับการชาร์จแบตนะฮะเราก็จะนำเอาอะแดปเตอร์ที่มากับแบตนะครับมาเสียบเข้า ตรงแจ็ค DC ชาร์จเลยนะฮะนี่นะครับ อันนี้ก็กดเช็คแบตดูนะฮะตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะฮะ ครับเดี๋ยวผมชาร์จแบตไว้สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับว่า ไฟ LED เช็คแบตจะขึ้นเต็มหรือเปล่านะครับนี่นะฮะไฟสีเขียวก็แสดงว่าแบตเต็มนะครับ นี่นะครับไฟติดหมดนะฮะ ต่อไปก็ต่อสายลำโพงนะครับเพื่อที่จะทดสอบการใช้งานจริงนะครับเปิดเพลงฟังดูนะฮะ ครับเปิดสวิตช์นะฮะทดสอบทีละอย่างนะฮะผมจะทดสอบบลูทูธก่อนนะครับบลูทูธผมเปิดมาจากโน้ตบุ๊กนะฮะเดี๋ยวค่อยมาลอง AUX in นะครับเสียงแจ้งเตือนบลูทูธนะครับ ครับต่อไปมาทำการทดสอบ AUX in นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราตัดการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็เรานำแจ็คมาเสียบแล้วก็ปล่อยสัญญาณเสียงเข้าเครื่องก็จะดังติดปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะตัวนี้ ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะในการต่อสายใช้งานประกอบแอมป์จิ๋วบลูทูธเข้ากับเพลทก่อนที่จะประกอบลงตู้ลำโพงบลูทูธนะฮะ ก็ต่อตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูตอนแรกเลยนะครับสามารถที่จะแคปไปต่อสายใช้งานได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราต่อเข้าในตู้นะฮะเราก็ต้องยิงกาวดีๆแล้วก็เก็บสายดีๆนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับผมก็ให้เป็นแนวทางในการต่อนะฮะมีอยู่จุดหนึ่งนะฮะที่มีปัญหาก็คือจุด เช็คแบตนะครับอาจจะไม่นิ่งนะฮะบางทีก็กดเต็มบางทีก็กดแล้วก็ติดขีดเดียวนะครับเดี๋ยวคราวต่อไปนะครั้งต่อไปผมจะ นำมา modify ใหม่นะครับสำหรับตัวเช็คแบตนะฮะนี่นะครับกดขึ้นแค่2ขีดเองนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาวิธีการต่อบอร์ดแอมป์จิ๋วเข้ากับเพลทก่อนประกอบลงตู้นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ